เสียบใต้คานเข้าไปเลยสองต่อสองครับ
สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่หลังเกมนะครับ สุดมันเลยครับวันนี้ ห้องเย็นท่าข้ามนะครับ เสมอกับแบ็คเพอร์ไป สอง ประตูต่อ สอง วันนี้เราอยู่กับธิอาโก้ นูเนสนะครับ พูดถึงเกมนี้หนะครับ เป็นไงบ้างครับ
Você pode falar sobre esse jogo?
Nós fizemos o nosso melhor jogo da liga, num nível de concentração muito alto e, e acredito que merecíamos ter saído com um resultado melhor.
ครับผมนะครับก็เป็นเกมที่ถือว่าเราเล่นได้ดีมากเลยนะครับครึ่งแรกนะครับเพราะว่าครึ่งแรกเนี่ยเราเล่นกันได้ดีที่สุดตั้งแต่เปิดเปิดลีกมาเลยนะครับ แล้วก็เป็นเกมที่เราเชื่อมั่นนะครับ เชื่อมั่นว่ามันจะเป็นเกมที่หนักอยู่แล้ว
Criamos inúmeras possibilidades, né, de, de fazer o gol, de estar na frente em algum momento, né, o que não aconteceu, a gente esteve sempre atrás do marcador.
ครับแล้วก็เป็นเกมที่เราหาโอกาสในการทำประตูเยอะมากนะครับซึ่งเรามีโอกาสที่ทำประตูได้
อีกผลของทางด้านเทิดศักดิ์ก็
เยอะมากจริงๆนะครับแต่ว่า ทางแนวรับเราก็ทำกันได้ดีครับโดยการป้องกันไม่ให้เขามีโอกาสทำประตู
Por esses motivos,
ข้ามนะครับ ตรงนี้ เป็น
valeu, né, um ponto, a gente conseguiu um empate no final,
ไพรัตหอบหน้า ครับ ปัดบอลพ้น คานได้ทันครับ
mas pelo que os atletas jogaram hoje, a gente com certeza merecia essa vitória.
ครับก็ถือว่าวันนี้ก็จบด้วยการที่เราได้หนึ่งแต้มมาเสมอกันก็เป็นผลการแข่งขันที่สูสีกับฟอร์มการเล่นทั้งสองทีมครับแต่ถ้าเทียบกับว่าฟอร์มการเล่นของผู้เล่นเราโดยเฉพาะของของทีมเราเนี่ยนะครับเราคิดว่าเราน่าจะได้มากกว่าหนึ่งแต้มครับ
แล้วก็เกือบจะตามที่ เป็นการปฏิเสธนะครับ
ครับ พูดถึงแบ็คเพอร์นะครับ วันนี้เขาก็เตรียมตัวมาดีเลย แล้วจบที่ สองสอง เนี่ย โค้ชมองทีมเขาเป็นไงบ้างครับ
Okay, so pode falar sobre Black Pearl aqui também.
แล้วก็ไรอันโกเมส ครับไม่พลาดครับ
É um jogo que ele vem aqui em, em, em empatar, jogo difícil para Black Pearl também.
ตีเสมอให้กับ ห้องเย็นนะครับเป็นหนึ่งต่อ หนึ่งและเป็นประตูที่แปดของเขา ในในฤดูกาลนี้ด้วยครับ
Ah, o Black Pearl é uma grande equipe, né? Com certeza é a equipe que mais investe, né?
ดาวยิงชาวบราซิล
Mais cara da Liga Tailandesa. E tem grandes jogadores, é muito bem treinada e com certeza também fez um grande jogo.
ครับก็แบล็คเพิร์ลก็ถือว่าก็ต้องยอมรับว่าเป็นทีมที่ใหญ่นะครับแล้วก็อาจจะเป็นทีมที่ลงทุนมากที่สุดเลยในลีกก็ได้นะครับซึ่งมีผู้เล่นที่ดีๆมากมายมีโค้ชที่ดีนะครับก็ถือว่าวันนี้เขาก็ทำผลงานได้ดีครับ
ครับ มันเป็นเอ่อ Amazing สำหรับเกมนี้มากเลย โค้ชถ้าเต็มสิบเนี่ยโค้ชให้กี่คะแนนสำหรับเกมวันนี้เลยครับสำหรับลูกลูกทีมครับ
ที่ จังหวัดอุทัยไปทำฟาวล์แล้วคนเดิม ครับ
Hoje é um, um jogo difícil também, ok?
ไรอันโกเมส ยิงหนนี้โหดกว่าเดิม ครับ
Como você, né? Ok? Para você,
เสียบใต้คานเข้าไปเลยสองต่อสองครับ
grado, ok? Zero para dez. Como, como é o número do nosso jogo?
ประตูที่เก้าของ เขาด้วยครับ
Zero para dez.
Nós fizemos hoje um jogo nota nove, não foi dez porque a gente não venceu, mas a gente foi bem dominante ao longo do jogo, isso me deixou muito satisfeito com o desempenho do time.
ครับก็ขอให้เก้าคะแนนแล้วกันนะครับถือเป็นเกมที่ดีแหละเราทำกันได้ดีทุกอย่างแล้วแค่ขาดผลการแข่งขันที่เราต้องการนะครับถ้าได้ผลการแข่งขันที่ดีก็คงน่าจะได้เต็มคะแนนสิบแล้ว
ครับ แล้วบรรยากาศแฟนบอลวันนี้ในเกมในบ้านบิ๊กแมตช์ของเราโค้ชเป็นไงบ้างครับบรรยากาศวันนี้
Como, como está a atmosfera no ginásio com, com muita torcida?
Ah, é muito legal, né, ver o ginásio cheio. A nossa torcida é muito participativa, eles vibram o jogo inteiro e com certeza isso passa energia para dentro e por isso a gente lutou todas as bolas.
ครับก็เป็นบรรยากาศที่ดีมากนะครับที่แฟนบอลเข้ามาชมกันเต็มในสนามเลยนะซึ่งเป็นบรรยากาศที่เราอยากเห็นแบบนี้แหละทุกๆนัดนะครับ
ครับเอาขอบคุณแฟนคลับนะครับที่วันนี้เข้ามา
โอเคครับ Você agradecer a torcida.
Obrigado aos nossos torcedores que não desistiram de nos apoiar o jogo inteiro e contamos com eles todos os jogos aqui nos incentivando e nos dando ainda mais força.
นะครับก็ขอบคุณนะครับที่เข้ามาเชียร์นะครับ แล้วก็ทำให้เกมมันเป็นเกมที่สนุกนะครับ เพราะฉะนั้นก็หวังว่าทุกคนจะเข้ามาเชียร์กันอีกนะครับ
ขอบคุณครับ